สาม สัญญาณที่บอกว่าธุรกิจของคุณจะต้อง rebrand สัญญาณต่างๆเนี่ยล้วนมีที่มาจากการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเสมอ เป็นสิ่งที่ทำให้แบรนด์เนี่ยจะสามารถยังอยู่ได้ ก็คือจะต้องมีการปรับตัวแล้วก็ปรับเปลี่ยน ซึ่งมี สาม สัญญาณค่ะ สัญญาณที่หนึ่งก็คือกลุ่มเป้าหมายเปลี่ยนไปจากเดิม อย่างเช่น กลุ่มเป้าหมายของแบรนด์เรา ตอนแรกเป็นสาวอายุ สามสิบห้า ขึ้นไป พอยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไป แบรนด์เราเริ่มแก่ลงแก่ลง และหลังจากนั้นเราจะต้อง rebrand เพื่อให้ได้รับกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ เพื่อเอาใจกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้น เพราะว่ากลุ่มเก่าไม่สามารถตอบโจทย์ผลิตภัณฑ์ของเราได้แล้ว นั่นคือสัญญาณที่คุณต้องเปลี่ยน ที่จะต้อง rebrand นะคะ เพื่อที่จะดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ แล้วก็ดึงดูดความสนใจผู้บริโภคกลุ่มเก่าด้วย อย่างที่สองก็คือการขยายตลาดหรือสินค้าเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจจะมีรูปแบบการดำเนินธุรกิจที่แตกต่างไปจากเดิม จึงทำให้จะต้อง rebrand เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าแบรนด์ เพิ่มมูลค่าสินค้า แล้วก็ทำให้แบรนด์เนี่ยไปสู่สากลได้ อย่างเช่นยกตัวอย่างแบรนด์ศรีจันทร์นะคะ ที่อายุ เจ็ดสิบ กว่าปีนะคะ แล้วก็ทำการ rebrand นะคะ เพื่อเอาใจผู้บริโภคกลุ่มวัยรุ่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ส่งไปขายยังประเทศต่างๆ อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็เป็นที่ต้องการแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของสาวญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก สัญญาณที่สามค่ะ จะต้อง rebrand ก็ต่อเมื่อเริ่มเห็นสัญญาณ disrupt เข้ามาใกล้ disrupt นี่ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ทั้งเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็เรื่องของเทรนด์ของผู้บริโภค พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปจากเดิม รวมถึงสภาพเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ด้วย อย่างเช่นโควิด สิบเก้า เข้ามานะคะ ก็ทำให้หลายแบรนด์เนี่ยจะต้อง rebrand ใหม่กันหมดเลยนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทางธุรกิจด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากเป็นธุรกิจที่ถูกลืม แบรนด์เก่าที่ถูกลืมเนี่ย ก็จะต้องพัฒนาซึ่งสามารถทำได้ทั้งเปลี่ยนโลโก้ เปลี่ยนแนวทางการดำเนินธุรกิจไปเลย แต่ว่าก็ต้องคงความเป็น brand identity เอาไว้ด้วย เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยจดจำได้แล้วก็เชื่อมโยงจากจุดเริ่มต้นว่าเราคือใครแล้วเราเปลี่ยนไปเป็นแบบไหน เรามีการพัฒนาอย่างไรบ้าง แล้วก็เราให้คุณค่ากับอะไร มีบทบาทสำคัญในเรื่องใดที่จะแสดงออกไปให้ผู้บริโภคเห็นนะคะ และนี่ก็คือ สาม สัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่ธุรกิจของคุณเนี่ยจะต้อง rebrand นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้รับสัญญาณนี้แล้ว คุณอาจจะต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วค่ะ